สวัสดีทุกท่าน การที่เราท่านทั้งหลายนั้น อาจจะมองว่าตัวเองนั้นมีความรู้ มีความสามารถ มีการที่เล่าเรียนสูงจากตรงนั้นตรงนี้ แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ยกย่องอยู่ว่าเรานั้นได้ขวนขวายหาความรู้ดี แต่สิ่งหนึ่งนั้นพระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ว่านอกจากเราจะมีความรู้ดีแล้ว เราต้องมีความประพฤติดีด้วย เรียกว่ามีวิชชาจรณสัมปันโน การเป็นผู้มีความรู้ดี และมีการประพฤติดี คงจะไม่มีใครชอบที่ว่ามีความรู้แต่การประพฤติเหลวแหลก ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีความรู้ดี และก็จะเป็นผู้ที่สังคมนั้นยกย่องสรรเสริญและสังคมก็ต้องการ ฉะนั้นต้องมีวิชชาจรณสัมปันโน การเป็นผู้มีความรู้ดีและการประพฤติดีนั่นแหละดีท่านเจริญพร